มักจะคุ้นชินกันตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยเรามักจะได้จับเครื่องมืออยู่ สาม ประเภทนี้บ่อยๆนะครับ หนึ่ง จะมี oscilloscope นะครับ ก็คือที่วันนี้นำมาโชว์ สอง จะเป็น power supply นะครับ แล้วก็ สาม จะเป็นตัว function generator นะครับ แต่ว่า ตัวสินค้าที่ผมนำมาโชว์วันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น MDO สองหนึ่งศูนย์สอง อี เอ็กซ์ นะครับ สองหนึ่ง จะเป็นซีรีส์นะครับ เราจะเป็น หนึ่งร้อย เมกนะครับ ส่วน ศูนย์สอง นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของจำนวน Channel ที่ตัวเครื่องนี้มีทั้งหมด สอง Channel นะครับ แต่ว่าหากจะเป็นรุ่น ศูนย์สี่ ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ Channel นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งาน ทีนี้อย่างที่ผมแจ้งคือตัวเครื่องนี้เป็น scope และมีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ด้านหน้าเครื่องนะครับจะเป็นฟังก์ชัน oscilloscope นะครับแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับจะเขียนคำว่า เอ ดับเบิลยู จี นะฮะ นั่นหมายความว่าจะเป็นฟังก์ชัน gen นะครับ หรือชื่อเต็มมันคือ arbitrary waveform generator นะครับ ส่วนอันถัดมาจะเป็นเรื่องตัว spectrum analyzer นะครับ ก็ตัวนี้สามารถที่จะเช็คในเรื่องของความถี่ได้นะครับ ของสัญญาณสายสัญญาณอากาศต่างๆนะครับ ดี เอ็ม เอ็ม ก็จะเป็น ดี เอ็ม เอ็ม ก็คือ multimeter แล้วก็ power supply ทีนี้เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปในส่วนของตัว function gen นะครับ ในการใช้งานเนี่ยตัวเครื่องนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ สอง output นะครับ ตัว output เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะให้ output ออกมาเป็นที่ Gen หนึ่ง หรือ Gen สอง นะครับ แล้วตัวสัญญาณ output เนี่ย on เมื่อ on ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้ตัวสัญญาณ Gen หนึ่งเนี่ยมันเป็นในรูปแบบของ sine หรือเป็นรูปแบบของอะไรนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเราเลือกอยู่ที่ sine นะครับ อยู่ที่ square นะครับ เดี๋ยวผมลองทำการต่อสายสัญญาณมาเข้า input นะครับ อ่าครับ อันนี้ผมก็ทำการเอ่อ gen สัญญาณ output นะครับ จากด้านหลังนะครับ มาเข้าที่ channel หนึ่งของหน้าเครื่องเรียบร้อยนะครับ โดยที่เราสามารถเซตได้นะครับว่าให้ output เนี่ย on หรือ off นะครับ พอเรา output on หรือ off เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่า waveform ที่เราต้องการเนี่ยให้ต้องการเป็น waveform ประเภทไหนนะครับ ปัจจุบันเลือกเป็น sine wave นะครับ เป็น square เป็น pulse ramp นี่ก็สามารถเลือกได้ตามใจที่ต้องการเลยนะครับ ว่าใช้งานรูปแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัว function gen นะครับ แล้วก็ edit waveform เราสามารถ edit waveform ได้เช่นกันนะครับ ในการสร้างหรือว่าแก้ไขรูป waveform นะครับ รวมถึง modulation นะครับ เราสามารถที่จะตั้งให้เป็น on ได้ แล้วก็ทำการ mod สัญญาณที่เราต้องการเข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของการใช้งาน function gen นะครับ ในรูปลักษณ์ของตัว scope นะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของตัว spectrum analyzer นะครับ ตัวนี้เนี่ย spectrum analyzer เนี่ยเราจะมีความถี่ที่ใช้งานอยู่ที่ ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับใช้ในงานดูเรื่องของความถี่ตัวอุปกรณ์ส่งสัญญาณนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อกับสายอากาศนะครับ เพื่อจะดูค่าความถี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กุญแจรถยนต์รีโมทรถยนต์นะครับ เราใช้ย่านความถี่เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเช็คด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับ ว่าความถี่มันกี่เมกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้จะคร่าวๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตออกกลับมาสู่หน้าจอปกตินะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาจะเป็น ดี เอ็ม เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมลองกดไปให้ดู ก็ตอนนี้มัน off อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะวัดในโหมดไหน สังเกตจะมีกรอบขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับ ว่า status ของการวัดตอนนี้อยู่ที่โหมดอะไร ปัจจุบันเนี่ยจะเป็น เอ ซี voltage นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ อ่าอันนี้ผมก็เลือก เอ ซี voltage ดี ซี voltage เอ ซี millivolt ดี ซี millivolt เอ ซี milliamp ดี ซี milliamp เอ ซี เอ ดี ซี เอ นะครับ โอห์ม ไดโอด continuity นะครับ แล้วก็เรื่องของ temp นะครับ สามารถที่จะแปลงตัวหัว temp นะครับ มาวัดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอรรถประโยชน์ของฟังก์ชันนี้ที่อยู่ในเรื่องของ scope นะครับ ต่อมาก็จะมีในเรื่องของตัว power supply พอเราเปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าไปสู่โหมด power supply นะครับ ตัวเครื่องนี้ก็สามารถที่จะสร้างแรงดันสร้างกระแสได้นะครับ โดยที่เรามาเลือก output ก่อน สมมุติผมตั้งเป็น output on แรงดันที่ปรับได้max สุดอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ สามารถบิดได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็นคีย์ลัดก็ได้ ตรงนี้คือ set to ห้า โวลต์ set to สามจุดสาม โวลต์นะครับ สมมุติเราต้องการใช้งานทดสอบอุปกรณ์เนี่ยว่าดูอุปกรณ์ว่ามันสามารถรับไฟได้หรือยัง แล้ววงจรทำงานหรือยังเนี่ยครับ แล้วก็ set voltage ตรงนี้เพื่อทดสอบได้ นี่จะเป็น ดี ซี นะครับ จะมี output สอง output ให้เลือกนะครับ นี่คือคุณสมบัติของตัวฟังก์ชันของ scope ในปัจจุบันนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของเอ่อการทำงานให้เราสามารถทำงานได้มากขึ้นในพื้นที่การทำงานเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็มันมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันที่เรียกว่าแอปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้แอปพวกนี้มาทำงานในการวิเคราะห์วงจร หรือว่าในงานที่จะต้องการ record ได้นะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นการแนะนำตัวเครื่องโดยคร่าวๆนะครับ หากใครต้องการที่จะใช้งานตัวเครื่องหรืออยากให้เราไป demo สินค้าหน้างานนะครับ เราก็มีสินค้า demo สำหรับไปทดลองให้หน้างานเพื่อทดลองใช้งานนะครับ กับวัตถุประสงค์ของลูกค้านะครับ หรือเอ่อหากสถานศึกษาใดนะครับเอ่ออยากที่จะลองฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ โดยเครื่องตัวนี้นะครับ จุดประสงค์ของมันเนี่ยเอาไว้ใช้ในการดูรูปคลื่นทางไฟฟ้าของงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยจะเหมาะสมกับใครบ้างนะครับหนึ่งนักวิจัยพัฒนานะครับ แล้วก็มือสมัครเล่นในการทดสอบเรื่องไฟฟ้าอิเล็กนะครับ แล้วก็ในสถานศึกษาต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับผมก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการเลือกเครื่องมือนะครับ เพราะเจ้า oscilloscope นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราขาดไม่ได้นะครับ ในงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่งานซ่อมก็ตามนะครับ หากใครมองว่าเป็นประโยชน์นะครับสามารถส่งกำลังใจให้กับทางบริษัท Measuretronix ได้นะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครมีคำถามต่างๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไว้รอดูติดกันต่อไปว่าคลิปถัดไปเราจะเอาสินค้าตัวไหนมาแนะนำกันอีก ขอบคุณครับ